ของใครเอ่ย โจอี้ บอยเสิร์ฟลุคหล่อสุดเท่ แต่ชาวเน็ตตาดี โฟกัสรองเท้าส้นสูงข้างๆ เอ๊ะ โป๊ะหรือเปล่า โจอี้ บอยโพสต์ภาพอวดความหล่อสุดเท่ แต่ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุด พุ่งเป้าไปที่รองเท้าส้นสูงคู่สวย เจ้าตัวรีบตอบกลับสุดฮานานๆใส่ทีทำเอาหลายสายตาต่างพุ่งไปโฟกัสที่รองเท้าส้นสูงเป็นตาเดียวกันเลยทีเดียว หลังจากที่นักร้องแรปเปอร์รุ่นใหญ่อย่างโจอภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตหรือโจอี้ บอย ได้โพสต์ภาพอวดลุคหล่อเท่สุดคูลในวัย 46 ปี ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่า ไปเล่นสเก็ตเดี๋ยวมาครับแม่ และหลังจากที่แรปเปอร์รุ่นใหญ่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็ทำเอาแฟนๆ พากันเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมความหล่อเท่สุดคูลกันยกใหญ่ และงานนี้ก็ไม่วายมีชาวเน็ตตาดี ดันไปสะดุดตากับรองเท้าส้นสูงคู่สวยที่วางอยู่ไม่ห่างกับหนุ่มโจอี้ บอย จนกระทั่งพากันคอมเมนต์ถาม คอมเมนต์แซวกันรัวๆเลยทีเดียว อาทิ แอบเห็นรองเท้าส้นสูง ส้นสูงของเฮียเหรอคะ แอบเห็นรองเท้าส้นสูง ทำไมโฟกัสที่รองเท้าส้นสูง ซึ่งเจอคอมเมนต์แซวกันคึกคักมาขนาดนี้ โจอี้ บอยก็ไม่พลาดที่จะตอบคอมเมนต์หนึ่งที่ว่า ส้นสูงของเฮียเหรอคะ ไปแบบฮาๆ ว่านานๆใส่ทีครับ แหม เล่นตอบกลับฮาแบบนี้ไม่รู้ว่างานนี้แอบโป๊ะแตกหรือเปล่าจ๊ะเฮียโจ้